ยังคงอยู่กันที่กองทัพภาคที่ 3 ค่ะ ได้จัดกิจกรรมเสริมศักยภาพกำลังพลด้านการผลิตสื่อและการประชาสัมพันธ์ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการเผยแพร่ข่าวสารของกองทัพบก ได้อย่างถูกต้องเป็นกลางเป็นธรรม สร้างสรรค์และน่าสนใจค่ะ ที่สโมสรบันเทิงทัพค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกพลตรีนฤทธิ์ถาวรวงศ์รองแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานเปิดการอบรมหลักสูตรผลิตสื่อและประชาสัมพันธ์ให้กับกำลังพลหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 3 โดยเชิญวิทยากรจากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกมาให้ความรู้ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของกองทัพบกได้อย่างถูกต้อง เป็นกลาง เป็นธรรม สร้างสรรค์และน่าสนใจ โดยวิทยากรได้มาให้ความรู้เรื่องการเขียนข่าวและเทคนิคการถ่ายภาพ ทั้งนี้นะคะ รองแม่ทัพภาคที่ 3 ได้กล่าวว่าการนำเสนอข่าวในยุคปัจจุบันที่ใช้โซเชียลมีเดียกันอย่างแพร่หลาย จะต้องมีความน่าติดตาม ถูกต้อง ตรวจสอบได้ กองทัพภาคที่ 3 จึงต้องการสื่อสารให้ประชาชนรับรู้ถึงภารกิจที่กองทัพทำเพื่อพี่น้องประชาชน ซึ่งต้องทำให้น่าสนใจ ทั้งนี้เมื่อได้รับการฝึกอบรมแล้ว หน่วยจะได้พัฒนาการทำงานให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ในโอกาสนี้นะคะพลเอกเทิดศักดิ์ดำขำ ประธานที่ปรึกษากรรมการผู้อำนวยการใหญ่ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้กล่าวว่า กองกิจการพลเรือน ถือเป็นตัวแทนของกองทัพบก ที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ข่าวสารที่ถูกต้อง สร้างการรับรู้ความเข้าใจแก่ประชาชน การอบรมในวันนี้จึงจะช่วยให้ทุกคนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ ในการประชาสัมพันธ์ ทั้งแบบ on air ออกอากาศ ออนไลน์ทางโซเชียลมีเดีย รวมถึง on ground คือการทำโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ ภาพหนึ่งภาพสามารถตอบได้เป็น 100 คำถาม ถ้าสามารถถ่ายทอดให้ผู้รับชมได้ทุกช่องทางในการสื่อสาร จะได้ใช้ประโยชน์จากสื่อทุกประเภทอย่างมีคุณค่า และให้เกิดผลตอบรับที่ดีต่อประชาชน จึงขอให้ผู้แทนหน่วยเรียนรู้นำไปถ่ายทอด ขยายผลในกองร้อยกองพันต่อไป